จุ่มก่อน
นะโอ้
ทวด
หาทวดทวดคนนะ
เป็นตะกิน
ตายห้าเอาก็ได้ตัวนั้น
ย้อง ไปหาอยู่หากินไปทุกเขตคือเก่าบ่นี้กะ
อ่ะส่ง พุละทุกคนเลยไปกัน
เตรียมกินโหไทยเดียวละ
โอเคกะค่ำเนาะ มากินกับ ป่นเขตกระแซบทุกคนเลย ตัวเฮ่เลย
เนี่ยเราไปพูดเลย
<laughs>
ลายออก
ทุกคนเลยนะ อืม
ไป
ตำละเอียดเลยนะ
ไม่เลย เออ
มามากินข้าวเด้อข้าวเที่ยงได้ได้
ทำกันเลยไป
สวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้พบกับบ่าวคำเช่นเก่าเช่นเคยกับสวอนแล้วก็
สบายดี
ลูกๆนั่นมื้อนี้ นะเทวี
ไปหาอยู่หากินคือเก่า
สบายดีมื้อนี้สิพาทุกคนไป หาเลาะขุดเขตเบิ่งก่อนทุกคนนะบ่ พอได้กิน เท่งๆนะทุกคนเนาะนะไปนำลูกๆเด้อมื้อนี้แหละลูกมาครบหมดมื้อนี้ปิดเทอมปิดเทอมเนาะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำเนาะทุกคนเนาะ นี่ ไปก่อนละเดี๋ยวคอยไปไปตามไปน้ำกัน ไปดูน้ำกันทุกคน <laughs> โมโหชิมานะบ่ได้ ไปไปเลย
ย้อง ไปหาอยู่หากินไปทุกเขตคือเก่าบ่นี้กะ
อ่ะส่งเบิ่งเพื่อไปตามมานก็ดอนนี่ เสียมภายเสียมมันบักน้อยๆแล้วก็เสียมีเสียมทั้งหมด
ปิดให้ดูเข้ามา
ถ้าบุญตาก็ <laughs> เสียมน้อย
มันละได้บ่
เสียมน้อยๆโลดน่ะอ่า พุละทุกคนเลยไปกัน เจ้ โอ้ปลาก็มี โจย แช่บ แช่บตา ขุดมังเก้าแล้วทุกคนนะ ไหหน้านี่เคยมีเนาะ เอาเลาะเบิ่งแหงก่อน เทวีขุดนะได้บ่นี่ เขตเหรอนะเห็นละ โอ้เขตจีน่าทุกคนเลยเนี่ย อืมถ้าเทวีมานมานก่อนหมู่ ไปมานก่อน ถ้าเทวีมานไปก่อนละ อ่ะได้ละโอ้ ฮะ นี่แล้วนี่ แม่นบ่นี่ โอ้ผมบ่แม่นซับโอ้แม่นแล้วแม่นแล้ว นี่พอกระไดคือเดียว <laughs> อ่าตะกี้มาแล้วตะกี้อ่ะ
มาที่ มาที่
ตัวนี้มีรถนี่ <laughs> มาละ
อืม
<laughs> เออกี่ขุดเขตบ่เป็นนี่
อืม
นี่ละเขตเพิ่นน่ะ ที่หน้า
ฉัน นี่ นี่หูมัน
โอ้เขตค่ำนี่ <laughs> อ่าเขตค่ำ มาละมาละ
นี่
<laughs> โอ้ทีวีกับมานช่ำพ่อโลด <laughs> นี่แหงนี่ก็แม่น ตีบก็ดอกงากัน น้อยอีก เลยเลย โอ้มาเลยเลยโลด ใช่ใช่ป่ะ
สามโต
เอาคนลาย <laughs> คนลายกันได้เลยนะ อืมตัวละสามตัวหมดแล้วป่ะ
น่ะยังน่ะตัวนี้เอาไม่ได้
อ๋อ ทุกคนสามตัว เชื่ออัน โอ้บาดเดียวสามโตพุ่น <laughs> เต็มละ อ่าหมาเนี่ยนี่ เฮ้ยได้บ่เข็นน่ะโอ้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 คุบคุบได้บักตาได้จักโตละ
ไม่
ยังโอ้ยบ่มานแล้วชะ โอ้โหชิมีหรือบ่ได้
ยังตอนกูกู
โอ้โอ้นี่ มาเจอละคนนี่
บ้า
<laughs> ที่ขาค่ำทุกคนเลยโอ้ไปละ
บ้ากู
<laughs> นี่เห็นบ่ โอ้หนึ่งตัวหนึ่งตัว เอาอีกละ โอ้เอาอีกละ อยู่นี่ อีกคน <laughs> มาแล้วบ่มันบ่ หมดบัด แห้งละ
เนี่ยอันนี้นี่นี่บอกเออ ตัวนี้ อยู่แถวนี้นะตาเอ้ยจะเห็น ตาตาตาคนนี้คนนี้
นี่เอาละ โอ้ เฮ้ยพี่ได้แล้วบ่ ได้ละ มีรถเต็ม กางเกงเต็มเลยนะ ทุกคนป่ะเนี่ย <laughs> เฮ้ยขุดไผ่ขุดมันเพื่อมาละอ้าบุตตามานละนี่นะเบิ่งนะฮาม เออโอ้ นี่น้อยนี่ก็มานทั้งหมดได้เค้กกะคำบักไงหนึ่งโอ้ยดีใจขนาดกินตัวเดียวอิ่มบ่ หืม <laughs> อ่า ขุดต่อขุดต่อ โอ้ยังอยู่ นี่โอ้นี่สองตัว ยังอยู่บ่ อึบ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  โอ้อยู่เฮงนี่ลายนะเบิดแล้วบ่ บัด
เกมกินโฮไทยเดียวละ
เออนะ โอ้เข็ดกระค่ำเนาะ มานนะชวนนะ เออทวีผู้ผู้มานนะเอาละโอ้ มานดุเลยนี่ เฮ้ยตา จะได้กินย้อนอยู่บ่ อืมเดี๋ยวเบิ่งมึงบัดกุดเชมกะ
คนให้ได้เสียมแล้วมันมีเน่านั่นเกม เกมได้สาวปลายปีละ
ขีดล่ะ ท่านเมื่อน ใช่นะโอ้ขีดหน่อย อยู่กี่ก่อน เบิ่งอยู่กี่ขุดก่อน
เอาเอา ไปเถอะ
เฮ้ย เห็นแล้วเมื่อกี้
โอ้สวัสดี
เฮ้ย ทวีเอาไว้ล่ะนะ
นี่เห็นละ
เชื่อ
อุ้ยที่ไหน
เอาเรื่องนี้
อยู่นี่เยอะ
เลยได้ใช่ไหม
เว้ยที่น่าคือหาละฮะ
โอ้
มามาเบิ่ง
อะไรแล้ว
เนี่ย
โอ้เขาก็ได้เหมือนกัน
กี่ได้ล่ะ
ไปเขียดน้อยละ เขตค่ะ เออเขตที่หน้า
เขตจีน่า เจกี่มีบ่
หมดแล้วไทย
ห้าม
นั่นนะอ่า
ช้อน
ห้าม
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่แค่คำ อือหือ
ฉันเลยได้เหรอ
อือหือ
ฉันเลยได้บ่ ฉันเลยวิ่งเปิด
เอาก่อนก่อนนี่
วิ่งเป็นพอ
อืม ตาหาเอาหาดูหัน นี่ ควัดบนหันเออควัดไป
เก็บก้อนขึ้น
เห็นป่ะโอ้ตัวบักไงเชื่อหัน ก็
เป็นนะ
มานขนาดเลย
เออ
กุดเขตก็ได้หลายแล้วทุกคนวันนี้สิฮะ
เจมส์
เก็บตัวแห่ก็ทุกคนนะ เมื่อแล้วหอนแดดแล้ววันนี้ก็ เพิ่ง สวรรค์เย็น
เอาพอเจมส์
ตา เมื่อแล้วบัดนี้เนาะ
ไปหามาโทแห่มันไม่ได้เมื่อเลยโทแห่กินกับแบบนี้
เข้าโซนก็ทุกคนเลย ยก
อ้อ
ลงลงลงถึงบ่
เห็นป่ะ เฮ้ยนอนลงมา <laughs> มาตับภาพ โอ้ย
โอ้ยโอ้ยจูไปจะได้ไปจะได้
โอ้ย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 ไปกันครับเอ้าเอ้าลัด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 
ไป ได้บ่ได้บ่ โอ้
โอ้บักใหญ่เลยเมื่อกี้
ใหญ่
อืม
เห็ดตัวเดียวสี่ห้าคนมานี่
เกียรตินาบักใหญ่
ว่าเห็นแล้วสองคู่
โอ้ ว้าตัวเก่งนี่ตกเลย หกหกมาเลยชนคำก็หกเลยทุกคน โอ้ตัวแห้งก็จะพูดละ ดกจะเจออยู่ทุกคนนะ เฮ้ยลมพัดนี่นั่น
มามามาเอามาทำไหน นี่กุ๊กนี่นะถ้ากุ๊กเดียวนี่ได้นี่ได้
นี่ทุกคน มางามๆเลยทุกคนนี่ดิ โพดกเลยนะ
เลือกเอาตัวเดียว
นี่ โอ้ตัวนี้ก็นี่ สวอนปิดอยู่พวก มาเมื่อกินกับ ป่นเขตกระแสบเลยทุกคนเลย ตัวเฮ่เลย มาอ่อนๆก็มีแก่ก็มีผสมเดียว ตัวเฮ่ลายเนาะ ลายฉลึกเลยนะ
เนี่ยเราไปปลูกเลย
<laughs>
ลายอ่อนแซ่บได้รุ่นนี้
แซ่บบอลลูนนี่นะเด้มาแก่เนี่ยไปพันนั่นนี่
มันไม่เอาไป
ปูสบายเลยทุกคนนะ ปะชื่อก็อ้อ <laughs> ปะข้ามจะกินอ่อนและแซ่บกว่า มามักอันแก่ปะได้
แซ่บได้มาก ห้าสิบ
ตำเมงกินเนาะ ชิคือ คักตำเด้อมันนี่ <laughs>
เรื่องขายบ่
หิวข้าวละ <laughs> หิวนะก็หากสิบเอ็ดโมงครึ่งนึง
ขาสั่นล่ะ
อาชันละ ไม่ละทุกคนนะ นี่ตัวนี้กกบ่หลายตัวนี้นั่น ตัวแห่ธรรมดาบ่นี่นะ
ธรรมดาละตัว คนละแบบ
แต่แซ่บคือเดียวบ่
แคบทีเดียวนะ
แซ่บคือเดียว
ตัวนี้จะแคบดำ
เดี๋ยวบ่แซ่บคำบ่แซ่บหนาอ้อได้ <laughs>
ค่ะ
เออ
แคบทีเดียวมันคนละแบบคนละสี
โมตัวนี้บ่หลายทุกคนเลยนะ ตัวกกนั้นลาย คนละสี ลายพันธุ์เนาะ เดี๋ยวอ้อทุกคนนะบัดนี้ อ่ะ สอนย่างตำหลัง เอาหาให้กินข้าวก่อนทุกคนเลย ตอนนี้ก็หิวข้าวละ
ยังข้าวแห้งละ
<laughs> กินตัวแห้ก็บ่แล้วจน
เป็น
<laughs> เรียบร้อยสวอนเพิ่นกำลังดังไฟอยู่ ว่าสิเฮ็ดได้กินเขตนะ เถาะเบิ่งเขตก็สิได้หลายเติบอยู่ทุกคนเลยนะ อืม
ไป
หลายเติบทุกคนเลยเขตกะค่ำเขตจีน่า โอ้โธ่
จะมาโทแห่ดีกว่า
นะโถแห่อีก โอ้ย ช่ำสิกินนี่
มีผักกาด
ก็เพิ่นสิเฮ็ดเครื่องกินมื้อนี้ เฮ็ดแล้ว
ต้มแจ่ว
ต้มแจ่วเนาะแจ่วกินกับถั่วแห่เพิ่นว่าผักกะเดาพร้อมนะ โอ้ย <laughs> ผักกะเดาเลยทุกคนนี่ ชาวบ้านเพิ่น ล้างเขตแล้วก็งามเลย ผู้น้องอยู่ทุกคนเลย <laughs>
มีขาคำ
เขตขาค่ำเขตบ่แม่นได้เขตเบาค่ำนะเขตขาค่ำนะทุกคนฟังคักๆ <laughs> ว่าเขตเบาค่ำบ่ได้ เขตขาค่ำเขตจีน่าตัวบักใหญ่ทุกคน ทางหมอแล้วบัดนี้มาต้ม
ทางมอกันเด้อต้มก่อน
เออ
เอาฝาอัดไว้ก่อน
รอเอาผัก มาใส่ป่น มาใส่ป่นเขตกันทุกคนเด้ ผักก็งามอยู่เด้ชาวบ้านเพิ่นปลูก ปลูกพอได้กินทุกคนนะ ดีกว่าซื้อหมู่เนาะ เงินเงินก็บ่หลาย ก็เลยปลูกผัก ปลูกเอา ผักกะ ใช้พุ่นทุกคนใช้พุ่นขี้เบขี้โง่นะพุ่นคอก ว่าปลอดสารพิษอยู่เด้ ผักปลอดสารพิษ บ่ได้ใช้ปุ๋ย นี่นี่ก็พอทุกคนนะ เนาะ แต่เวลาปรุงทุกคนนะ
อืม
ปลาพดละ โอ้ไม่ปงมันก็ไม่กีบเลย
นี่
อืม นี่ทุกคนกระปูน้ำ มาพริกก็ตัวใส่ลาย
ป่นแต่เขียดนะ
ใส่ลายเราเดี๋ยวเจอ
โอ้ของมันเผ็ดๆเนาะมันเผ็ดมันจะแซ่บ
กระตุกพอเต็มเครื่องอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนี่
การกินข้าว
อาแต่ป่นมา เป็นหิวข้าวแห้งละ เพิ่นว่าป่นแซ่บสุดชิมืออีแล้วมื้อนี้ ของกินแบบ บ้านนอกบ้านนาทุกคนเลยป่นเขต ตกมาแต่หม้อเต็มหม้ออันเนี้ย สวัสดีตำพริกก็ทุกคนเลย
ตำพริกต้ม่
นี ตำละเอียดเลยนะ
ก็ ไม่ละเอียดเลยแล้วพอดีนี่แหละ
เขียดนะ เขียดบ่มันยามนี้ยมันยามใด เดือนสี่เดือนห้าหนึ่งยามมันเลย
โอ้ยฮ้อนเนาะ เออ ไม่ค่อยมีขี้ไปเลยได้
เขียดยามนี้มันหากินยาก
สะอาด ป่นก่อนนะ ซื้อหลาย ซื้อน้อย
ร้อนป่นแล้วทุกคนเลย
อันนี้ก็เอาน้ำต้มมันนี้เทาะเสิร์ฟแล้วอันนี้ก็
<laughs> ปูน้ำบ่ใช่บ่กระปู
บ่
ป่นแต่เขียดอย่างเดียว
ป่นแต่เขต
อืม
เออ แล้วก็มันนี้ก็เตเบอร์พักเซอร์
ซอยผักลงเลยทุกคนนะ
เอาพักลงกัน
คันผักลงน้ำแม่นหอมโลด ไปงึดเลยเนี่ย <laughs> ผักโหอีก กินหอมแล้วทุกคนเลย ตัวตาลายหิวข้าวได้ละ ตอนนี้ก็แม่นสิบสองโมงปลายแล้ววันนี้ อ่าเรียบร้อยอ่ะ
แล้วบัดนี้
สวอนเทาะเลยทุกคน โอ้ โอ้โหเร็ว สุดยอดแก้วเขียด โอ้ยผักก็เต็มกระโตก
อันนี้เต็มไป จุ่มน้ำร้อนเลยแบบนั้น
ชิโลกผักกระเดานะ
จุ่มก่อน
โอ้จุบมาเลยวะ จุกละ
จุ่มประมาณ
ยก เอ่อให้บีมันแตก บีมัน แตกแล้วมันชุกชิบคม
อ่ะแล้วล่ะ
นะนะโอ้
โอ้ย ทวด
หายทวดคนนะ
โอ้ยเป็นตะกินขนาดเลย
อืม โอ้มาแล้วทุกคนเลยมาแล้วมาแล้วบัดนี้
มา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 เอาที่ข้าวมากินข้าวไหม
อืม คัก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 เบิ่งนี่นี่
นี่ ปรุงหม้อกินอีกจับมาเด้อมาเด้อ
ทุกคน
อืม
แน่แน่ มามากินข้าวเด้อข้าวเที่ยงได้ได้
คนข้ามกันเลยไปลง สวัสดีป้าลงมากินข้าวกัน สบายดีป้าลุงมากินข้าวนำกัน
น้ำมัน น้ำมันใครนั่งใครนั่งถอยมาบินนี่ตาใครกัน
อ๋อตัวแห้งผักกระเดา
อืมมามามา
ผักกระเดา
แล้วไปไป
ยอดโจโจ้ทุกคนเลยนี่นี่ นี่นี่ กระปุ่นเขตแน่นอน
อืมแซ่บแหละ
อืม
อืม อืม
อ๋อครับพะเนี่ย จับจ้า กุบเพชรไปน่ะ <laughs>
มาชกแห่เลยป่ะ
เรื่องสำโชค
อืมผมชกเก้า อืม ถ่ายระเวนผักกระเดากับมันเสร็จนี่ ถ่ายแล้วหรือเปล่า
อืม ครับ
อืมดึงมาเป็นโพงเลย อืม
โหใหญ่ๆ <laughs>
อืม
เห็นได้บ่หังกัน อืมคือไปเรา
อืมถูกต้อง
เพ่งเลย
ดีได้ ดีต่อสุขภาพถึงผักกระเดานี่ อืม โป๊ะมัน
อืม
อ่ะจับนะ
แซ่บขนาด
มากัดมากินกัดมากินเข้าไป มาชงแห่ไป
<laughs> คำใหญ่ขนาดรถขาวเต็มคำ <laughs> วันนี้ก็บ่คำเขาอิ่มเรียบร้อยบ่คำสิไปหาหมดแดงก่อน หาหมดแดงมา <laughs> ไว้ตำกินหนึ่งตัวแห่ทุกคน โอ้สิ หาเห็นหรือบ่ เลาะปลาเหล่านี่ก่อน จังใดก็ตามพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะไปกดเขตก็ถือว่าหมานเด้อทุกคนในมื้อนี้ได้ บ่คำก็ โอ้มีหยังหลายมีแต่ขอบอกขอบใจทุกคน ที่เฮามารับชมและให้กำลังใจบ่คำทุกคน คลิปจะได้บ่พลาดคลิปหน้าบ่บ่คำสิพาไป เฮ็ดอิหยังคลิปนี้ขอจบคำว่าสบายดี